สวัสดีครับ ผมชื่อนายพฤทธิ์พงศ์พรหมใจ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมอุตสาหการ มหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ครับ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นะครับคือการพัฒนาเครื่องแปรรูปชาดำโดยใช้พลังงานน้ำขับเคลื่อนนะครับเพื่อพัฒนาการผลิตชาดำสำหรับเกษตรกรนะครับเครื่องผลิตชาดำเนี่ยครับจะทดแทนเครื่องแปรรูปเดิมของชุมชน ซึ่งเครื่องเดิมของชุมชนเนี่ยจะใช้น้ำมันดีเซล แล้วก็ใช้ฟืนซึ่งเป็นการตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็สิ้นเปลืองพลังงานนะครับเราก็พัฒนาเครื่องแปรรูปชาดำโดยใช้พลังงานน้ำขับเคลื่อนเนี่ยมาทดแทนลดต้นทุนค่าใช้จ่ายของชุมชนนะครับ ทำให้เป็นการส่งเสริมให้มีรายได้ที่ดีขึ้นครับเครื่องพลังงานน้ำเนี่ยถือเป็นเครื่องต้นแบบนะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับชุมชนอื่นที่มีน้ำในการผลิตหรือว่าจะเป็นผลผลิตทางการเกษตรนะครับสามารถนำไปประยุกต์ดัดแปลงใช้ได้กับพลังงานน้ำเนี่ยครับผมจากการผลิตโดยใช้เครื่องแปรรูปชาโดยใช้พลังงานน้ำขับเคลื่อนนะครับ เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ชาดำชนิดซองนะครับ1กล่องออกมานะครับลวดลายในการออกแบบนะครับเราจะใช้ลวดลายจากเสื้อผ้าของชาวเผ่าลาหูครับในกล่องนะครับเป็นชาชนิดซองพร้อมชงนะครับเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับที่ต้องการความรวดเร็วและสะดวกในการชงชานะครับและชาดำดอยปู่หมื่นก็ได้รับมาตรฐาน USDA นะครับ เป็นมาตรฐานออร์แกนิกจากสหรัฐอเมริกานะครับเป็นมาตรฐานที่รองรับความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความสะอาดในการผลิตนะครับผม ก็อยากขอบคุณนะครับวช.นะครับที่ให้เวทีสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับได้นำผลงานสิ่งประดิษฐ์ ต่างๆนะครับนำมาเผยแพร่ให้แก่ประชาชนคนทั่วไปนะครับที่จะสามารถนำความรู้สิ่งประดิษฐ์เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับชุมชนของตัวเองหรือไปพัฒนา วิสาหกิจของตนเองให้ดีต่อไปได้ในอนาคตครับผมในฐานะที่เราเป็นคนรุ่นใหม่นะครับยังมีพลังความคิดกล้าคิดกล้าทำนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมเอาความคิดเอาพลังเนี่ยครับมาพัฒนาชุมชนพัฒนาสังคมนะครับโดยที่จะต้องสิ่งที่ทำเนี่ยสามารถทำให้ชุมชนเนี่ยเข้าถึงได้โดยง่ายไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากจนเกินไปแล้วก็สามารถทำเนี่ยเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกันทำร่วมกันครับแล้วก็จะสามารถทำให้เกิดสิ่งที่ดีแก่ชุมชนแล้วก็เป็นการพัฒนาประเทศชาติต่อไปครับผมขอบคุณครับ